กะปิ อะไรเนี่ย ของฝากจากอ่างศิลาเลยนะครับ ไม่จะโปรโมทนะครับ แต่ของเขาหอมจริงๆ อืมหอม นะ ปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับปิดฝาเรียบร้อยแล้วก็เขย่า เช็ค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 นะครับเช็คเช็คเช็ค ให้มันเข้ากันนะครับ ตรงบริเวณนี้เนาะ อ่ะมันจะโดนแดดประมาณช่วงสัก ช่วงสักบ่ายบ่ายสองนะครับจะโดนแดด สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับก็คลิปนี้ ก็จะมาทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เพิ่มเติมนะทำเพิ่มอีกสักสิบขวดนะครับก็คลิปที่แล้วที่เคยทำไปก็คือใช้ เป็นน้ำประปานะครับ คลิปที่แล้วนี่คือขยายโดยการใช้หัวเชื้อ ตัวนี้นะครับนะ ใช้หัวเชื้อตัวนี้เป็นหัวเชื้อเก่าอันนี้ข้ามปีแล้ว นะครับก็แต่คลิปนี้จะไม่ใช้หัวเชื้อนะครับก็คือจะเพาะขึ้นใหม่เลยนะครับ เพาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขึ้นมาใหม่เลยนะครับก็พิเศษหน่อยตัวนี้ก็จะเป็นน้ำฝนนะน้ำจากธรรมชาตินะครับน้ำจากธรรมชาตินี่ก็ใส่ขวดไว้ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับเนี่ยใส่ จนขี้ตะไคร่น้ำขึ้นแล้วนะเป็นสีเขียวแล้วนะครับถ้าเป็นน้ำประปาเนี่ยขี้ตะไคร่น้ำจะไม่ขึ้นเลย อ่าครับก็ โอเคเราไปเริ่มกันเลยครับก็ ก็เหมือนเดิมครับก็จะมี อุปกรณ์ที่ใช้เนาะแล้วก็ส่วนผสมต่างๆนะที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับก็ ยืนที่ไข่ไก่นะครับ เป็นโปรตีนใช้สำหรับเลี้ยง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะครับ อ่าต่อไปก็กะปินะครับกะปิก็ แล้วแต่ที่บ้านท่านนะมียี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นก็ได้นะครับแล้วก็ผงชูรส อ่าแล้วก็ น้ำปลานะ โอเคเราไปเริ่มผสมกันเลยนะครับก็ทุกอย่างอัตราส่วนก็ อย่างละ อย่างละช้อนนะครับ ไข่ไก่ก็ฟองหนึ่งนะครับไข่ไก่ฟองหนึ่ง นะครับ ตีไข่ไก่ลงไปก่อนเลย ครับ บางสูตรเขาก็จะใช้เปลือกด้วยนะแต่ผมคงไม่ใช้นะครับเอาแค่เฉพาะไข่ ขาวไข่แดงอย่างเดียวนะครับก็ ผงชูรส หนึ่งช้อนนะหนึ่งช้อน กะปิ กะปิก็ อืมหอมครับหอม อ่ะ กะปิอันนี้กะปิ อะไรเนี่ยของฝากจากอ่างศิลาเลยนะครับ ไม่จะโปรโมทนะครับแต่ของเขาหอมจริงๆ อืมหอม นะ ใส่ไปสักหนึ่งช้อนเท่ากันนะครับหนึ่งช้อนเท่ากัน อ่ะต่อไปก็เป็นน้ำปลา น้ำปลาหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะอ่ะเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะครับ น้ำปลาก็เช่นเช่นเคยครับน้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตีส่วนผสมทุกอย่างเข้า ให้เข้ากันนะครับ ตีให้เข้ากันเลย ไข่ไก่หนึ่งฟองผงชูรสหนึ่งช้อน น้ำปลาหนึ่งช้อนกะปิหนึ่งช้อนนะครับก็ ใช้ได้ กับน้ำสิบขวดพอดีนะครับขวด พัน อ่าขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ น้ำขวดน้ำใหญ่นะครับขวดน้ำ น้ำดื่มขวดใหญ่นะครับ ตีทุกอย่างให้เข้ากัน ให้เนียน ก็คลิปที่แล้วที่ทำไปที่ขยาย นะครับโดยใช้น้ำประปาเนี่ย ก็ แดงๆไม่ทุกขวดเลยนะครับก็ แดงแค่ขวดหรือสองขวดเองนะครับ ก็ต้องใช้ระยะเวลานะครับ เพราะมันเป็นน้ำประปาจะแดงยากเนาะ ก็ตีทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ อ่า ตีทุกอย่างให้เข้ากันลักษณะนี้นะครับเนี่ยท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้เราก็ จะมีกรวย นะครับเพื่อสะดวกในการที่เราจะกรอกเข้าขวดเนาะเป็นตัวช่วยนะครับ ก็ สิบขวดนะครับ ครับก็ อ่า ก็น้ำก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องใส่เต็มนะครับถ้าใส่เต็มเดี๋ยวเราจะสะดวกนะครับ เขย่ายากเนาะถ้าใส่เต็ม ก็ประมาณนี้นะครับ ขวดละประมาณนี้ เทลงไปเลย นะครับ
อากาศดูนะครับ
อ่ะโอเคนะครับก็สำเร็จนะครับเราก็ ปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับปิดฝาเรียบร้อยแล้วก็เขย่า เช็ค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 นะครับเช็คเช็คเช็ค ให้มันเข้ากันนะครับให้เข้า เขย่าทุกขวด ก็ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับก็ก็เป็น ทำให้ ดินร่วนซุยนะครับ ดินร่วนซุยนะครับ อ่าโอเคเขย่าเข้ากันแล้วนะครับ เราก็เอาไปตากแดดนะ ตากแดดแต่ผมจะ ทดลองตั้งอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะโดนแดดช่วงบ่าย อ่า ผมจะลองดูว่าเอาไว้ อ่าไม่ไม่ไม่ใช่พื้นที่ที่แดดโดนแดดตลอดวันเนี่ยมันจะเป็นไหมนะผมจะทดลองดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ รับชมอีกทีหนึ่งนะครับว่าความคืบหน้าเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นน้ำฝนเนาะน้ำฝนถ้าได้ผล ยังไงนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะเรียงไว้ตรงบริเวณนี้นะมันจะโดนแดดช่วงสัก บ่ายอ่าบ่ายบ่ายบ่ายสองบ่ายสามนะครับตรงบริเวณนี้ จะไว้ประมาณนี้ ไปลองดูนะครับผมก็จะเรียงไว้ ตรงบริเวณนี้เนาะ อ่ะมันจะโดนแดดประมาณช่วงสัก ช่วงสักบ่ายบ่ายสองนะครับจะโดนแดด จนถึงเย็นนะครับ ก็จะมาเดตให้เพื่อนๆได้รับชมอีกทีหนึ่ง นะครับว่าความคืบหน้าเป็นยังไงนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงภายในกี่วัน นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ ถ้าเป็นคลิปดีมีประโยชน์ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ